สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สมาชิกนะคะ ก่อนอื่นเลยกดถูกใจให้แอดบีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงเลขนะ ถ้าสมาชิกเข้ามาใหม่ก็ขอให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดสูตรการคำนวณดีๆนะคะ ในรอบต่อไปนะ วันนี้แอดบีจะมาคำนวณสูตรนิเคอิบ่ายนะคะ และให้ทุกคนจดสูตรเอาไว้นะคะ จดสูตร เอาไว้เลยนะคะ วันหลังถ้าแอดบี ไม่ได้ลงก็จะได้เอาไป คำนวณกันเองได้นะคะ แล้วก็แอดบีจะอัปเดตสูตรให้เรื่อยๆนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็น สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ ให้เลือกเล่นนะคะสามตัวมาหนึ่งตัว วันนี้เราก็จะใช้สิบบนนะคะสิบบนที่แอดบีเขียนไว้นะคะ สิบบน บวกสิบล่าง บวกห้าคงที่นะคะสิบบน สบนี่คือสิบบนนะคะ แล้วก็บวกสลคือสิบล่างนะ บวกห้าคงที่นะคะ เราก็จะมาทำกันเลยนะคะว่าเลขของเราจะมาอย่างที่คิดไหมนะคะ ก็คือ สองบวก หก บวกนะคะ บวกห้าคงที่นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์นะคะ สิบสามนะคะ เราเอาแค่หลักหน่วยคือสาม นะคะ เราก็มาใส่ช่องถัดไปเลยนะคะ คือตัวนี้นะคะ สาม สี่ ห้า นะคะ สาม สี่ ห้า เน้นมาบนนะคะ จะให้มาพิกัดบนนะ เราก็จะได้สี่นะคะ คือตัวนี้นะคะ เราก็จะทำสูตรต่อไปเลยนะคะ สูตรต่อไปเลยก็จะเป็น สี่ บวก เจ็ด บวกห้าคงที่นะคะ เราก็ สี่ บวก เจ็ด บวกห้าคงที่จะได้สิบหก เราเอามาใส่จุดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาปากกาแดงนะคะ หก เจ็ด แปดนะคะ เลขที่เราได้ก็จะเป็นนี้นะคะ หก มาบนนะคะ ถ้าใครนักเล่นจะรู้นะคะว่าวิธีการเล่นแบบไหนนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ คือ สอง บวก หนึ่ง บวก ห้า คงที่ เท่ากับ นะคะ สองบวก หนึ่ง บวก ห้า คงที่ เท่ากับ แปด นะคะ ตัวนี้เราก็จะเอามาใส่ไว้เลยนะคะ คือ อันนี้จะได้ แปด เราก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะคะ คือ แปด เก้า ศูนย์ นะคะ เลขที่เราได้ก็คือ เก้า นะคะ ตัวนี้ นะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ คือเอา ห้า บวก แปด บวก ห้า คงที่ เท่ากับ ห้า บวก แปด บวก ห้า คงที่ เราจะได้ สิบแปด เอาแค่ แปด นะคะ แปด เก้า ศูนย์ นะคะ เราจะได้หลักไหนนะคะ คือหลักแปด ตัวนี้นะคะ เลขแปด บ่ายนี้ของเรานะคะ บ่ายนี้ของเรา ให้เอา สอง บวก หก บวก ห้า คงที่ เท่ากับ สอง สอง บวก หก บวก ห้า คงที่จะได้ สิบสาม นะคะ สิบสาม เอาแค่ สาม นะคะ คือหลักหน่วยนะคะ สาม สี่ ห้า นะคะ สาม สี่ ห้า นะคะ สามตัวนี้ต้องมาบนนะคะ สามตัวนี้ ต้องมาบนนะคะ นิเคอิ บ่ายนะคะ วันที่สองนะคะนิเคอิบ่ายวันที่สองนะคะ สามสี่ห้านะคะ ถ้าให้ แอด บี วินนะคะ แอด บี วินให้จะเป็น หก เจ็ด นะคะ หกเจ็ดนะคะ ให้เอามามัดรวมกันเลยนะคะ รวมกัน ก็ตามนี้นะคะ อันนี้จะเป็นวินไม่ต้องสนใจนะคะถ้าใครจับเป็นก็จับได้เลยนะคะวิน ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะขอบ่ายนี้ให้ทุกคนถูกสามตัวบนนะคะสวัสดีจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเด้อ